ปัญญาแห่งนางวิสาขาเจ็ดเงื่อนไขพิสูจน์ความบริสุทธิ์
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกริ้วเข้าใจผิด คิดว่านางวิสาขาทรงกระทำผิดร้ายแรง ถึงขั้นถูกขับออกจากวัง
แต่แทนที่จะโต้ตอบด้วยอารมณ์ นางวิสาขา ผู้ชาญฉลาด กลับขอให้ทรงชี้แจงเจ็ดข้อกล่าวหา เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน
เงื่อนไขแรกคือการไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ นางวิสาขากล่าวว่า หม่อมฉันจะไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ นี่คือปัญญาข้อแรกที่แสดงถึงความซื่อสัตย์
ข้อที่ สอง คือการไม่ฆ่าสัตว์ นางวิสาขาอธิบายด้วยความเมตตาว่า หม่อมฉันจะไม่ฆ่าสัตว์ เพราะชีวิตคือสิ่งมีค่าสำหรับทุกสรรพสิ่ง
เงื่อนไขที่ สาม คือการไม่ล่วงประเวณี นางวิสาขายืนยันในความบริสุทธิ์ว่า หม่อมฉันจะไม่ล่วงประเวณี ความบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ คือนิสัยแห่งอิสตรีผู้สูงศักดิ์
ข้อที่ สี่ คือการไม่พูดเท็จ นางวิสาขากล่าวด้วยความจริงใจว่า หม่อมฉันจะไม่พูดเท็จ การพูดความจริงเป็นคุณธรรมที่ยึดมั่นเสมอมา
เงื่อนไขที่ ห้า คือการไม่ดื่มน้ำเมา นางวิสาขาอธิบายว่า หม่อมฉันจะไม่ดื่มน้ำเมา เพราะสิ่งนี้จะนำมาซึ่งความประมาทและขาดสติ
ข้อที่ หก คือการไม่บริโภคอาหารในเวลาวิกาล นางวิสาขาแสดงถึงวินัยในตนเองว่า หม่อมฉันจะไม่บริโภคอาหารในเวลาวิกาล การรักษาวินัยคือสิ่งที่สำคัญ
และสุดท้าย ข้อที่ เจ็ด คือการไม่อยู่ในกามวิตกอันไม่สมควร นางวิสาขาชี้แจงว่า หม่อมฉันจะไม่อยู่ในกามวิตกอันไม่สมควร คือการรักษาจิตให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ
ด้วยปัญญาเจ็ดประการอันเฉียบแหลมนี้ นางวิสาขาจึงพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนได้สำเร็จ และได้รับการยกย่องจากพระราชาและทุกคนในที่สุด